หมาจริงๆจ้าพี่น้องจ๋าบอกว่านาวาศักดิ์สิทธิ์เหลือดีของพี่น้องฝั่งกระโดนบอกว่าบ้านใสสถานเมืองศรีสัตนาเที่ยวนี้บอกว่าจะกลับมาแก้ตัวเอาคะแนนคืนจากบ่าวหมอนครได้หรือไม่ได้บอกว่าน้ำกระเด็นกระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็นบอกว่าน้ำเป็นละอองไฟฟอดบอกว่าโอ้โหต้องดูที่ว่าเรือเที่ยวนี้ใส่กันมันอุตลุดเรือเกิดที่ว่าแผ่นดินสถานแม่น้ำโขงสะเทือนเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปบอกว่าบ่าวหมอนครเริ่มจะติดตัวออกมาเริ่มดีตัวออกมาตีแล้วเริ่มจะแสงเบียดแสงจี้แสงหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ในนามว่าบ่าวหมอนครจะหนีนาวาศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ก็รู้แต่ตอนนี้ว่านาวาศักดิ์สิทธิ์จากพี่น้องชัยสถานเมืองศรีสัตนาคนครหลวงวิจารณ์บอกว่าลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำโขงหรือว่าแม่น้ำโขงนี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งมาแล้วสองสนามเช่นกันบอกว่าชาละวันสิงห์ลีโอมาจากไหนไม่รู้ตอนนี้ต่อว่าลุ่มแม่น้ำโขงฉันเป็นหนึ่งตอนนี้ทั้งสองเรือหัวอัดหัวฟัดหัวมาแล้วตอนนี้ชัยสถานบอกว่าจะแซงได้ ไม่ได้
เอาแซงได้ไม่ได้ต้องถามบ่าว ม.นครต้องถามท่านนายกบุญมีจากอบตไผ่ขวางก็บอกว่าส่งเข้าประกวดผู้จัดการเรือมาเที่ยวนี้ชาละวันสิงห์ลีโอร่องน้ำสีแรงฝั่งประเทศไทยใส่กับนาวาศักดิ์สิทธิ์เปิดพายแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
อาจารย์เอ้ยมือเซานี่ตู้ไอทีเอ็มแตกแค่นึงแล้วตู้นี้มันสิเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้สารวันสิงห์เลเริ่มตีแห้งเส้นหนีสารวันศักดิ์สิทธิ์สารวันศักดิ์สิทธิ์
ชาละวัน
ศักดิ์สิทธิ์
ชาละวัน
ศักดิ์สิทธิ์
ชาละวัน
ศักดิ์สิทธิ์รวดเข้าเส้นชัย
โอ้เอ้า ปฏิหาร
ตู้แตกเกือบเกือบสาลี